Your hands off my hips, wanna punch you in the lips. Stop your staring at my. Take a hit, take a hit. No, you can't buy me a drink. Let me tell you what I think.
เอาแล้วผมมากับสวัสดีคนดูทุกท่านเดี๋ยวเนี่ยยอ่ะ โอเคนะผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง อาร์ วี Gamer Legend นะผมวันนี้เราก็จะมารีวิวดาบมันเองนะผมนะ เป็นดาบ Dragon Trident กับดาบดาบ Pole นั่นเองนะผมนะ เป็นดาบที่ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะ แต่ผมขอรีวิวแล้วกันนะก่อนอัปเดตนะอ่ะอ่า วันนี้เราจะมารีบรีวิวนะผมนะอันดับแรกขอใส่ของแต่งกันนะผมนะ อันนี้ก็เป็นผลมากองถาวงนั่นเองนะครับผมนะอ่ะมา skill แรกครับผม Sea Dragon Fury ครับผมนะ เป็นการปล่อยหัวมังกรออกไปนะผมนะอ่ะต่อมา Water Dragon Prison นะผม เพราะว่าถ้าทุกคนไม่มี Pole ผมว่าใช้อันนี้แทนน่าจะ work กว่านะทุกคน เพราะว่าผมดู skill มันโอเคกว่านะ ผมไม่เคยใช้ Pole ล่าค่าหัวเลย ผมรู้มันดีเปล่านะ Pole อ่ะ ผมไม่เคยลองใช้ อ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ skill เหมือนมันจะดูดแบบดูดดีมากนะผม มันจะขยับยากด้วยนะ เห็นไหมอ่ะ แต่ก็ขออภัยนะ ผมไม่ได้เป็นสายดาบนะผม อ่ะ ก็ผมเดาได้ว่ามันก็เหมือนเหมือนกับอันนี้นะทุกคน เฮ้ย นะผมว่าน่าจะ combo อย่างนี้ได้ แล้วก็โซลุไป แล้วก็ใช้ท่าเนี้ย บึ้ง แล้วก็ท่าเนี้ยทุกคนดูว่ามันแรงขนาดไหนอ่า ขัดอีก น่ะทุกคนดูเอาว่ามันแรงขนาดไหนอะ stat ปกติ up แค่นั้นยังร้อยหกสิบกว่า อ่ะลองดู ulti ulti เกือบโดนขัดซะแล้ว อึ๊บ อืมสิบสามจุดห้าไปเรื่อยๆทุกคน อืม โอเค ก็นี่นะผมก็คือสำหรับดาบ Dragon Trident นั่นเองนะผมนะ อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อดาบต่อไปเลยนะผมนะ อ่า ดาบต่อไปนะผมก็คือดาบ Pole วี สอง นั่นเองนะผมนะ Pole วี สอง จะทำได้ก็ต่อเมื่อเรานะมี mastery ของ Pole วี หนึ่งเนี่ยครบทุกท่านะก็ทำ awake ของผลสายฟ้านะผมโอเคมา ท่าแรกครับผม Hand of God ครับ คล้ายๆกับเอ่อ Dragon นะผม เพราะฉะนั้นใช้แทนกันได้ ท่าแรก Dragon เปรี้ยงๆนะครับ ท่าต่อมาครับ Electric Prison มันจะเป็นดูดมาตรงกลางครับ ก็มันคล้ายๆกันนะผมถึงบอกว่าใช้แทนกันก็น่าจะได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนที่ผมเข้าใจนะ ก็ผมว่ามันก็คล้ายๆกันทุกคนดูดิ ใช้ได้ไกลเหมือนกันด้วยนะครับ hitbox อ่ะมันเท่ากันแน่นอนนะผม เฮ้ยผิดท่าโธ่ เห็นปะผมว่ามันคล้ายๆกันนะทุกคน อืม นะทุกคน คือถ้าใครมี combo นี่ผมก็น่าจะต้องไปดูใน YouTube เอานะ เพราะผม ไม่รู้ combo นะ โอเค ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมที่มันจะแจ้งในเรื่องนี้นะผมนะ ก็คือ ทุกคนจะสังเกตนะว่าผมมีผลมังกรได้ไง อันนี้คือเพื่อนสุ่มได้ผมก็เลยกินนะผมแล้วก็เก็บ mastery เนาะ อ่า แล้วก็ผมเติมผลโมจิถาวรแล้วอะ่ะ อืม อืม gravity นี่โมจิถาวร แล้วก็ bug ผลโมจิ ปั๊บ อ่าแล้วกระโดดมันจะ stuck on the air แล้วก็อย่างนี้ ก็ ปั๊บ ปล่อย อะไรอ่ะ มันคือ bug อะไร ออกไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ออกไม่ได้ ช่วยด้วย นี่ครับ bug ที่นานมาแล้วนะทุกคนผมจำได้ อือหือ แล้วคือมันใช้ skill ได้ด้วยเกียร์อะเกียร์มากทุกคนบอกเลยเกียร์ ดูดิ เห็นป่ะ เออ แล้วก็แบบ dash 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 ไม่ได้นะทุกคน dash ไม่ได้ เอาจะไปจะไปจะไปจะก็ combo ต่อเนื่อง แล้วก็หลบมาข้างหลังแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแต่จริงมัน dash ได้แล้วต้องกดเดินครับผม แล้วก็มันจะ dash ได้นะ ใช่ bug บักกี้ไหมมันแต่มันจะกระโดดไม่ได้ทุกคนเห็นไหมผมกดปุ่มกระโดดแล้วมันกระโดดไม่ติดนะผมโอเค พอ reset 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 พอ แต่ระหว่างนั้นครับ เราจะไม่สามารถหยุดหยุดนิ่งๆได้นะแล้วก็มันเปลี่ยนผลไม่ได้จริงเว้ยทุกคน คือผมลองเปลี่ยนละมันเปลี่ยนไม่ติดนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเพื่อนผมสุ่มได้ผลมังกรก็นั่นแหละครับ เรื่องจริงแต่ว่าผมก็เลยเผลอไปกินผลอื่นมา แล้วก็อยากเล่นมังกรอีกทีนึงผมก็เลยไปกดมังกรถาวรมาครับ อืม skill ก็รู้กันอยู่แล้วนะ แต่ว่า ผมไม่มี ulti ผมว่า ulti ไม่จำเป็นทุกคน ผมเล่น ulti ไม่เก่งมากนะผม ผมเก่งแค่ skill ท่า Fire Shower ทุกคนแบบโคตรก่อกวน เนี่ย ท่านี้ก็ปั๊บกระชากอ้าวเวียนผิดด้าน ท่านี้ก็เฮ้ยไปยังเขาให้ โอ้โหเหลือเลือดไปทำไมอ่ะเออ เคโดถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าถ้าอัปเดต สิบห้า มาวันนี้ก็อาจจะได้รีวิวนะครับ ซึ่งวันนี้นะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะ วันเอ้ยวันที่ ยี่สิบเก้า วันอังคาร ก็ผมรอบ่ายสองอยู่นะว่ามันจะอัปเดตหรือเปล่านะครับ หรือว่าเที่ยงคืนมันจะอัปเดตหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามันจะอัปเดตหรือเปล่าอัปเดต สิบห้า นะ แต่ยังไงคลิปนี้ลงวันพุธนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ Heat Wave Beam.